วันนี้ผมถือว่าผม ได้ทำตามความฝันของพ่อ ในการเป็นนักฟุตบอลทีมชาติ กว่าจะเป็นเจชนาธิปเบอร์ 18 แห่งทีมชาติไทย ผมก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน ผมต้องเจอคำดูถูกคำด่ามากมาย ผมผ่านมาด้วยการฝึกซ้อมที่หนักกว่าเพื่อน การซ้อมที่ผมต้องสละเวลาในวัยเด็กไป เส้นทางที่ผมเดินไม่ได้ง่ายอย่างที่ใครคิด ยังดีที่ผมมีครอบครัวคอยให้กำลังใจอยู่ตลอด ความฝันของผมคงเป็นการได้เห็นเยาวชนไทยกล้าจะฝันและพร้อมจะวิ่งตามความฝัน โดยผมจะเป็นตัวอย่างให้เขาได้เห็นว่าเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งก็สามารถเป็นนักกีฬาทีมชาติได้ และในวันนี้ผมก็เหมือนได้เห็นตัวผมในเยาวชนหลายๆคน หลังจากนี้ผมจะทำตามความฝันของผมต่อไป ความฝันที่จะพาบอลไทยไปให้ไกลที่สุด
เองทำให้พ่อภูมิใจ ทุกวันนี้พ่อก็ยัง มองใครไม่ออกว่าใครตัวเท่าเองแล้วจะเก่งเท่าเองพ่อภูมิใจเองมากเว้ยทุกวันเนี้ย พ่อว่าเอง the best ในใจพ่อ